อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับต่อเนื่องกันเลยหลังจากที่ผม ได้ตรวจเช็คบอร์ด control ด้านบนไปแล้วปรากฏว่ามันไม่เสียนะครับสรุป มันเสียที่บอร์ด MOSFET ด้านล่างนะครับมันมีปัญหาอยู่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทำการ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทดสอบเครื่องนะครับนี่ ต่อโหลดเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ประกอบเสร็จก็ส่งลูกค้าเตรียมเตรียมส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปนะครับเครื่องนี้ อย่างที่บอกเสียที่บอร์ดด้านล่างนะครับ ออย่างที่บอกนะครับการประเมินอาการเบื้องต้นผมได้บอกไปแล้วนะครับ เช็คคร่าวๆเช็คเบื้องต้นบอร์ดตอนแรกผมบอกว่าบอร์ดล่างไม่เสียนะครับนั่นคือการอย่างที่บอกไปแล้วว่าเช็คเบื้องต้นนะครับแล้วก็ถอดบอร์ด control มาเช็คปรากฏว่าตอนแรกมุ่งเป้าไปที่ตัวนี้นะครับปรากฏว่ามันไม่เสียซึ่ง มันก็ไม่เสียจริงๆด้วยนะครับปรากฏว่าเช็คสัญญาณต่างๆปกตินะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าผมได้มีการวัด gate drive และก็ test สัญญาณขับ gate ขับ MOSFET ต่างๆถือว่าปกตินะครับบอร์ดด้านบนทุกฟังก์ชันทำงานปกตินะครับ ทีนี้ก็ถือว่า เป็นที่บอร์ดล่างอย่างเดียวนะครับตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับผมส่วน เอ็ม พี พี ที นะครับไม่เสียนะครับ เ, เสียยากมากนะครับ เอ็ม พี พี ที โดยทั่วไปแล้วมันจะไม่เสียนะครับ มีเสียมาบ้างก็คือต่อแผงเกินนะครับโดยโดยส่วนมากไฮบริดหม้อแปลงนะครับที่มี built-in เอ็ม พี พี ที สามสิบ แอมป์หรือ หกสิบ แอมป์จะ max maximum ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับราวๆอนุกรมสามแผงกำลังดีนะครับผมสามแผงได้นะครับสี่แผงอาอาจจะเกินนะครับสามแผงกำลังพอดีนะครับ รุ่นนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้อนุกรมได้ตั้งแต่สองแผงหรือสามแผงก็ได้นะครับไม่เกินสามแผงนะไฮบริดหม้อแปลงนะครับถ้าต่อสี่แผงบางเครื่องได้นะครับแต่ไม่แนะนำนะครับเวลา แดดจัดแล้วเกิดเครื่องชาร์จแบตเต็มโวลต์ลอยมันจะสูงนะครับโวลต์ลอยสูงทำให้ บอร์ด เอ็ม พี พี ที อาจจะเสียได้นะครับหรือบางคนนะครับเคยเห็นไปต่อ หกเจ็ด แผงนะครับ C ระเบิดมาเลยนะครับ เอ็ม พี พี ที เรียบร้อยนะครับไม่เลยนะครับ ก็ ต้องดู nameplate ข้างเครื่องด้วยนะครับว่าเขารับได้กี่โวลต์นะครับไม่ใช่ไปตะบี้ตะบันจ่าย ต่อ ต่อแผงเข้านะครับ อีกกรณีกลับกัน ลูกค้าผมนะครับ ซ่อมฟ้าขาวไปแล้วนะครับแจ้งมาบอกว่า ต่อแผงเข้าแล้วนะครับไม่ยอมรันนะครับไม่ยอมชาร์จแบตขึ้นรูปสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์กระพริบนะครับก็พูดแค่นี้ก็รู้เลยนะครับว่าไฟเข้าแผงไม่พอนะครับเอ้ยไฟเข้า พี วี ไม่พอนะครับฟ้าขาวนะครับอย่างต่ำ อย่างต่ำต้องหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นบอร์ดเอ่อเครื่องถึง จะยอมรับการทำงานนะครับเครื่องถึงจะเริ่มทำงานที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบพอดีก็ไม่ได้ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างต่ำๆจะเริ่มรันที่สามแผงถึงสี่แผงขึ้นไปเพราะฉะนั้นแล้วถามลูกค้าแล้วต่อสองแผง แปดสิบเก้าสิบโวลต์มันไม่รันนะครับอย่างต่ำๆต้องสามหรือสี่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแปดแผง ผมแนะนำให้ เต็มที่แม็กซิมัมก็ประมาณ แปดถึงเก้า แผงนะครับไม่ควรที่จะไปต่อถึงสิบแผงเพราะว่า วี โอ ซี มันจะสูงเกินไปในเรื่องของในในส่วนของฟ้าขาวนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะอ่าพอดีว่าภาพอาจจะเป็นเครื่องนี้แต่พูดถึงเครื่องฟ้าขาวนะครับในกรณีที่ว่าต่อแผงนะครับ อ่าก็คือถือโอกาสบอกในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับฟ้าขาวแนะนำที่สี่แผงขึ้นไปถึงไม่เกินแปดแผงนะครับแต่ไฮบริดหม้อแปลงทั่วไปนะครับไม่เกินสามแผงอนุกรมนะครับผม ใครที่บอกว่ามีแผงเยอะๆทำไงนะครับที่ผมบอกว่าไม่เกินแปดแผงในส่วนของฟ้าขาว หรือว่าไม่เกินสามแผงในส่วนของไฮบริดหม้อแปลงในกรณีนี้คือพูดถึงการอนุกรมชุดเดียวนะครับอนุกรมชุดเดียวไม่เกินเอ่ออนุกรมเอ่อสูงสุดไม่ใช่ชุดเดียวสิต้องบอกว่าอนุกรมสูงสุดไฮบริดหม้อแปลงไม่เกินสามแผง ไฮบริดฟ้าขาวไม่เกินแปดแผงหรืออย่างเต็มที่เก้าแผงสำหรับเอ่อสำหรับฟ้าขาวนี่คือการอนุกรมแต่ถ้านะครับ เอ่อใครบอกว่าสามแผง มันเอ่อกำลังวัตต์มันต่ำไปก็ขนานมาอีกสัก สองสาม string นะครับสามแผงในส่วนของไฮบริดหม้อแปลงที่ผมพูดถึงก็คืออนุกรมหนึ่งชุดอนุกรมได้สูงสุดสามแผ่นนะครับถ้ากำลังวัตต์น้อยไปเราก็ขนานมาอีกสามแผ่นก็คืออนุกรมมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็มาขนานกับชุดแรกนี่คือสอง string นะครับหนึ่ง string ได้สามแผง ในส่วนของฟ้าขาวไฮบริดไฮโวลต์สูงสุดผมแนะนำที่ แปดถึงเก้า แผงในการอนุกรมหนึ่งชุดหรือหนึ่ง string ได้ แปดถึงเก้า แผงนะครับถ้าต้องการกำลังวัตต์เพิ่มขึ้นหรือกระแสเพิ่มขึ้นก็ขนานมาอีกหนึ่ง string สอง string ก็แล้วแต่นะครับใครอยากได้วัตต์เต็มๆนะครับแดดนิดเดียวใช้งานได้เลยก็ อนุกรมมาหลายๆ string หน่อย แต่แนะนำเต็มที่ก็ไม่เกิน สองถึงสาม string ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับฟ้าขาวเนาะ ไอเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ สองถึงสาม string ก็พอแล้วนะครับ อ่าโอเคคลิปนี้ก็นะครับเหมือนเดิมเอ่อเยินเยอะเหมือนเดิมนะครับมีเรื่องให้พูดตลอดเลยนะครับคลิปก็ไม่เคยที่จะทำสั้นๆได้สักทีนะครับโอเค คลิปนี้ก็ขอจบจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ